อย่างไร ตอนที่เขาใกล้จะว่ายมาถึงตัวเจ้าก็ถูกข้าสกัดเอาไว้แล้วข้าก็ถ่ายลมหายใจให้เจ้าต่อหน้าต่อตาเขา ดวงตาซึ่งหลางเชิงเจือแววยิ้มเราเคยเจอกันในที่ประชุมขุนนางแม้เขาจะเป็นขุนนางใหม่แต่ก็ยังไม่ถึงกับไม่รู้ว่าข้าคือใครข้ายกมือขึ้นเกาศีรษะอย่างอดไม่ได้เห็นทีเนี่ยหรานคงรู้ตัวตนของข้าแล้ว หากเขารู้ว่าข้าคือองค์หญิงเชียงอีไม่รู้ว่าเขาจะคิดเช่นไรแล้วพอเราขึ้นมาบนฝั่งเขามีปฏิกิริยาเช่นไรเขาไม่ได้ถามอะไรเจ้าหรือ ไม่เลยพอขึ้นฝั่งมาได้เขาก็หมดสติไปทันที ไม่ต้องถามว่าเหตุใดข้าไม่ช่วยเขาข้อแรกข้าแบกเขาไม่ไหวข้อสองบนฝั่งมีคนสัญจรไปมาไม่ขาดคงไม่ถึงขนาดแล้งน้ำใจเห็นคนจะตายแล้วไม่ยอมช่วยเหลือข้อสามข้าเป็นห่วงองค์หญิงไม่มีอารมณ์ไปสนใจคนที่ไม่สำคัญ เป็นเพราะท่านใต้เท้าราชบุตรเรกเป็นคนใจแคบมากกว่ากระมังข้าก้มหน้าถอนหายใจยังไม่ทันไรก็รีบถามต่อแล้วหานเฟยกับฟังหย่าเฉินเล่าพวกเขาก็อยู่บนเรือลำนั้นพวกเขาต่างบาดเจ็บเพราะช่วยข้าพวกเขาพวกเขาไม่เป็นอะไรซึ่งหลางเชิงตอบรับรวดเร็วทั้งสองเพียงบาดเจ็บภายนอกจึงให้พักรักษาตัวอยู่ในจวนองค์หญิงหมอหลวงโจตรวจอาการให้แล้วไม่เป็นอะไรมาก ข้าพรูลมหายใจเอ่ยพึมพำเช่นนั้นก็ดีแล้วชีวิตของพวกเขาสองคนไม่ง่ายเลย ซึ่งหลางเชิงเอ่ยด้วยสีหน้าเรียบเฉยองค์หญิงตื่นขึ้นมาก็ถามโน่นถามนี่ถามหาคนมากมายเหตุใดจึงไม่รู้จัก ไม่รู้จักคิดถึงตัวเองบ้างใช่หรือไม่ข้าอมยิ้มเป็นกงจู่ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าเรื่องใดย่อมต้องคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ ซึ่งหลางเชิงสายหน้าทอดสายตาไม่ยินยอมมาให้ข้าข้าหมายถึงตัวข้า เจ้าก็นั่งสบายดีอยู่ตรงนี้ยังจะมีอะไรให้ต้องถามอีก ซึ่งหลางเชิงคว้าข้อมือข้าข้างที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วดึงให้ฝ่ามือข้าวางทาบลงบนหน้าผากเขาข้าเป็นไข้ ฝ่ามือสัมผัสถึงไอร้อนลวกจึงหดกลับมาก่อนจะยื่นมือกลับไปคลำอีกครั้งจึงรู้ว่าเขาไม่ได้โกหก ทำไมถึงได้ตัวร้อนไม่สบายแล้วยายไม่นอนพักซึ่งหลางเชิงมองข้า ข้าเร่งรุดเดินทางมาหลายวันเดิมก็เหนื่อยล้ามากอยู่แล้วนี่ยังไปแช่อยู่ในน้ำอีกพักใหญ่หากจะป่วยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกทว่าอย่างน้อยก็ต้องเห็นเจ้าพื้นเสียก่อนข้าถึงจะคลายใจ ถ้อยคำนี้ของเขาทำให้หัวใจข้ากระตุกวูบจู่ๆไม่รู้ว่าควรตอบรับเช่นไรซึ่งหลางเชิงถามองค์หญิงตื้นตันใจมากเลยใช่หรือไม่ ใบหน้าที่ต้องการคำชื่นชมต้องการคำปลอบใจของเขานี่มันช่างทำดีเอาหน้าแท้ๆลดระดับความซาบซึ้งของข้าได้ชะงัดแต่ก็ช่างน่ารักน่าเอ็นดูยิ่งนักข้าจึงกลั้นยิ้มพยักหน้ารับอืมซึ่งหลางเชิงถามต่อองค์หญิงรับปากข้าเรื่องหนึ่งได้หรือไม่ ข้าผงกศีรษะอีกครั้งหากข้าทำได้ซึ่งหลางเชิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงขยับริมฝีปากเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่คล้ายจะแฝงด้วยอารมณ์ตัดพ้อองค์หญิงไม่อยากกับข้าได้หรือไม่ เวลาเช่นนี้สถานการณ์แบบนี้คำพูดของเขาทำเอาข้าอึ้งไปชั่วขณะข้านึกไม่ถึงว่าคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีเช่นเขาจะละทิ้งมาดของตนเองแล้วพูดกับข้าเช่นนี้คืนนั้นเขาถามว่าข้าจะยอมเชื่อเขาอีกครั้งได้หรือไม่ข้ามั่นใจว่าเขาต้องมีเป้าหมายอื่นยามนี้เมื่อมาย้อนคิดดูกลับรู้สึกเพียงว่าต่อให้เขามีเจตนาอื่นจริงแล้วจะอย่างไรเล่าไว้ชิงเหิงกล่าวถูกแล้วข้า ใช้เวลาเพียงปีสองปีที่ผ่านมาไปประเมินเรื่องราวและผู้คนรอบกายซึ่งล้วนไม่ยุติธรรมต่อทั้งตัวข้าเองและคนอื่นหลายครั้งการใช้ใจสัมผัสต่างหากที่เชื่อถือได้มากที สุดขณะที่ข้ากำลังจะตอบรับก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บซึ่งหลางเชิงหัวทิ่มลงมาบนเตียงแล้วก็แน่นิ่งไปทั้งอย่างนั้นข้ากุมขมับอย่างสะท้อนใจเขาตัวร้อนจี้แต่กลับยังคุยเจ้ากับข้าอยู่ได้ตั้งนานไม่รู้ว่าทนไหวได้อย่างไร พอโจเหวินอวีที่มาถึงแล้วตรวจชีพจรของเขาแล้วก็เอะอะเสียงดังเมื่อครู่กระหม่อมผู้เฒ่าก็บอกท่านราชบุตรเขยแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คืออาการป่วยของเขาเขาไม่ยอมฟังแล้วเป็นอย่างไรเป็นเรื่องเลยเห็นหรือไม่ ข้าฟังแล้วก็ไม่สบายใจมิใช่แค่ไข้ลมเย็นธรรมดาหรอกหรือ โจเหวินอวีสายศีรษะเดิมก็ไม่ร้ายแรงถึงขนาดนี้ตอนนั้นท่านราชบุตรเขยเปียกโชกไปทั้งตัวราวกับไก่ตกน้ำยังไม่ทันเปลี่ยนเสื้อผ้าตนเองให้เรียบร้อยก็รีบสั่งให้คนผลัดพระภูษาเช็ดพระวรกายองค์หญิงให้แห้งรอจนกระหม่อมบอกว่าองค์หญิงทรงปลอดภัยดีแล้วท่านราชบุตรเขยจึงได้ไปจัดการตัวเองเฮ้อช่างเถอะกระหม่อมผู้เฒ่าไปเขียนเทียบยาก่อนหากเหงื่อออกก็ไม่เป็นอะไรมากแล้ว ข้าสั่งให้บ่าวไปนำผ้านวมหนาๆสำหรับยามเหมันมาห่มให้ซึ่งหลางเชิงส่วนตนเองก็นั่งเฝ้าอยู่ข้างกายรอให้เขาเหงื่อออกทว่าเฝ้าอยู่นานเพิ่มมอผ้าห่มอีกหลายชั้นก็แล้วจนตัวข้าเริ่มง่วงงุนจึงเผลองีบหลับไปผลกลับกลายเป็นว่าเขาตื่นขึ้นมาแล้วทว่าเหงื่อกลับไม่ออกหน้าผากยังร้อนเป็นไฟแต่ตัวเย็นลงบ้างซึ่งหลางเชิงกล่าวองค์หญิงไปพักก่อนเถอะข้าเอามือเท้าคางนี่คือห้องนอนข้าข้าติดเตียงตัวเองข้ายื่นมือออกไปอังหน้าผากเขาเจ้าเป็นคนฝึกยุทธมิใช่หรือเหตุใดเหงื่อจึงไม่ออก ซึ่งหลางเชิงเอื้อมมือมาคว้ามือของข้าที่วางทาบบนหน้าผากเขาออกแรงดึงให้ข้านอนทับบนร่างเขาแล้วฉวยโอกาสจุมพิตที่ริมฝีปากของข้าเบาๆทีหนึ่งข้าอึ้งไปชั่วขณะแล้วผลักเขาออกซึ่งหลางเชิงยกยิ้มมุมปากในตาเป็นประกาย อีกเดี๋ยวเหงื่อก็ออกแล้ว เขาจะเหงื่อออกหรือไม่ข้าไม่รู้แต่กลับกลายเป็นข้าที่รู้สึกว่าหน้าร้อนเผาข้ากลืนน้ำลายไม่กล้าสบตาเขาว่าไปแล้วก็แปลกหากรวมครั้งที่แล้วตอนอยู่ในน้ำนี่เป็นครั้งที่สามที่เขาจุมพิตข้านับตั้งแต่ที่ข้าสูญเสียความทรงจำครั้งแรก ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเพราะเขาบันดาลโทสะครั้งที่สองเพราะอยู่ในน้ำสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจึงคิดอะไรไม่แจ่มชัดแต่เหตุใดครั้งนี้ทั้งๆที่มีสติชัดเจนแต่หัวใจกลับยังเต้นแรงถึงเพียงนี้ตอนที่ยามาส่งให้อีกครั้งซึ่งหลางเชิงก็เหงื่อออกจนชุ่มชุดนอนนอโจหวนอวิดูอาการแล้วก็บอกว่าหลับอีกสักตื่นพละกำลังก็น่าจะฟื้นคืนแล้วซึ่งหลางเชิงกลัวว่าข้าจะง่วงจึงฝืนสังขารเดินกลับไปที่ห้องของตัวเองบางทีอาจเพราะเหนื่อยจริงๆพอดื่มยาแล้วเขาก็หลับสนิททันทีข้าพลอยโล่งใจจึงเดินออกมาจากท้องรู้สึกเพียงว่าเวลาหนึ่งวันช่างผ่านไปเร็วยิ่งนัก ครั้นเห็นว่าฟ้าเริ่มมืดหลิวปัวจึงเตรียมสำรับมื้อเย็นให้ข้า ข้าเรียกตัวหลิวปัวไว้ให้สาวใช้สองคนข้างกายถอยออกไปก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกับอีกฝ่ายด้วยสีหน้าจริงจังเล่าเรื่องก่อนที่ข้าจะฟื้นมาให้หมดอย่าให้ตกหล่น หลิวชั่วพยักหน้าตอบรับว่าพะยะค่ะแล้วเล่าว่าซึ่งหลางเชิงอุ้มข้าเข้ามาทางประตูด้านข้างของจวนจนมาถึงในห้องแล้วก็ให้ตามเพียงหมอหลวงโจมาคนเดียวไม่ให้หลิวปัวแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปจากนั้นจึงให้เขาไปเฝ้าที่ประตูเพื่อรอระบาลเฟยและฟังหย่าเฉินเข้ามาเนื่องจากจัดการอย่างรอบคอบเรื่องนี้จึงไม่ถูกแพร่งพรายออกไปในจวนนี้มีเพียงสาวใช้ที่ปิดปากสนิทไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องข้าแปลกใจเล็กน้อยองค์หญิงถูกลอบสังหารเดิมควรจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สร้างความโกลาหลให้ทุกฝ่ายขุนนางทั้งราชสำนักล้วนต้องระ รู้ไทจือต้องเดือดดาลบัญชาให้กรมยุติธรรมสืบหาตัวการสิถึงจะถูกทว่าซึ่งหลังเชิงกลับให้ปิดเรื่องนี้ไว้เพราะเหตุใดกัน ข้าคลึงหว่างคิ้วคิดไม่ตกให้หานเฟยมาพบข้าที่ห้องหนังสือ ข้านั่งอ่านสมุดเล่มเล็กที่คราวก่อนหานเฟยมอบให้ข้าอยู่ในห้องหนังสือพอเห็นเขาเดินเข้ามาก็วางสมุดเล่มนั้นลงกวาดมองเขาหัวจรดเท้า จึงเห็นว่าเขาเปลี่ยนมาสวมชุดนักปราชญ์ข้อมือขวามีผ้าพันแผลพันเอาไว้หลังจากคารวะเรียบร้อยก็ยืนตัวตรงเงียบๆข้าชี้ไปที่เก้าอี้ด้านข้างข้ารับใช้ล้วนถอยออกไปหมดแล้วในนี้ไม่มีคนนอกนั่งตามสบายเถิด หานเฟยทำตามที่ข้าบอกส่วนข้าก็เล่นด้ามพู่กันในมือฟังอย่าเฉินเล่าพักผ่อนสักสองสามวันก็ไม่เป็นอะไรแล้ว ตามความเห็นเจ้าคนที่ทำลายเรือหลวงเป็นพวกเดียวกับมือสังหารที่ต้องการสังหารเป็นกงหรือไม่ ทานเฟยสายหน้าดินปืนที่ซ่อนอยู่ในเรือหลวงต้องเตรียมการมาก่อน ส่วนการที่ให้ศิษย์กัวจือเจียนไปล่องเรือนั้นองค์หญิงเพิ่งดำริขึ้นกระทันหันสองเรื่องนี้เกิดขึ้นคราวเดียวกันเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้น ส่วนจุดประสงค์ยังไม่อาจด่วนสรุปได้ ข้าพยักหน้ารับยังดีที่เตรียมการไว้ก่อนจึงรักษาเสบียงทั้งหมดไว้ได้เพียงแต่ไม่รู้ว่าผ่านเรื่องครั้งนี้ไปแล้วเจ้ายังจะเป็นผู้ตรวจการหารต่อหรือว่ามีแผนการอย่างอื่น หานเฟยกล่าวอย่างสงบเดิมกระหม่อมคิดจะเร่งเดินทางตอนกลางคืนน่าจะไปถึงสุยหยางได้ตามเวลาที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรก ข้ายังนึกว่าเจ้าจะเลือกไปใช้ชีวิตตามลำพังกับฟังหยาเฉินจนแก่เฒ่าไม่ยุ่งน้ำขุ่นบ่อนี้แล้วเสียอีก หานเฟยยิ้มอย่างแบ่งรับแบ่งสู้ความหมายในรอยยิ้มของเขาข้าไม่อาจคาดเดาเขากำชับเรื่องสำคัญอีกเล็กน้อยขอให้ข้าดูแลฟังหยาเฉินให้ดีครั้นแล้วจึงคว้ากระบี่เดินออกไปทันทีข้าเอาพู่กันจุ่มน้ำหมึกยังคงเขียนชื่อคนและคำสำคัญลงบนแผ่นกระดาษ หลับตาลงคราใดในสมองจะต้องปรากฏภาพไฟลุกโชติช่วงทั่วผืนฟ้าขึ้นมาเสมอ ข้าจิบชาอีกหนึ่งเพื่อให้ใจสงบสภาพอเนจอนาถที่คนบนเรือถูกไฟลุกท่วมร่างยังคงวูบเข้ามาในความคิดไม่เลิกราด้วยความโมโหจึงเขวี้ยงถ้วยชาลงบนพื้นอย่างแรงเสียงเพลงดังกังวานใสทั้งกระแทกใจที่ยังลังเลให้ตัดสินใจได้ ข้ากลับเข้าห้องปิดประตูก่อนจะเดินไปหยุดอยู่ที่ผนังหัวเตียงกดปุ่มกลไกหยิบของสิ่งหนึ่งออกมา จากนั้นจึงเปลี่ยนมาสวมชุดบุรุษแล้วออกจากจวนไปอย่างเงียบเชียบยามราตรีหอสุราเย่หยางอันเลื่องชื่อในเมืองหลวงยังคงจุดโคมไฟสว่างจ้าขุนนางและพ่อค้าร่ำรวยต่างเดินเข้าออกกันขวักไขว่เมื่อเทียบกับโรงน้ำชาเย่ลู่ที่อยู่ตรงกันข้ามแล้วนับว่าฝ่ายหลังเงียบสงบกว่ามาก ครั้นเห็นว่าโรงน้ำชากำลังจะปิดข้าจึงใช้ข้ออ้างว่าลืมของเพื่อเข้าไปข้างในยามนี้นอกจากลูกจ้างสองสามคนที่กำลังเก็บร้านก็ไม่เห็นคนอื่นอีกข้าสั่งให้คอนอไปตามเจ้าของร้านมาแต่เด็กในร้านบอกว่าเจ้าของร้านไม่อยู่ข้าดึงดันไม่ยอมจากไปผ่านไปครึ่งชั่วยามเจ้าของร้านจึงได้เดินกระย่องกระแย่งออกมาไม่รอให้เขาเอ่ยขอโทษขอโพยข้าเผยสิ่งของที่อยู่ในแขนเสื้อให้เขาดูแวบหนึ่ง สีหน้าของเขาเปลี่ยนมาเป็นเคร่งขรึมก่อนจะเดินนำข้าเข้าไปในห้องทันทีในห้องตกแต่งธรรมดาสำหรับเป็นที่คิดคำนวณบัญชีและวางสิ่งของเจ้าของร้านนอเพียงขยับตำแหน่งชุดน้ำชาบนโต๊ะครู่สั้นๆที่ตู้เก็บของก็มีเสียงเคลื่อนไหวเผยเส้นทางลับมืดสนิทด้านในเขาจุดตะเกียงน้ำมันแล้วทำทีท่าให้ข้าตามเข้าไปข้างในเพิ่งจะเหยียบเข้ามาก็ได้ยินเสียงตู้เก็บของด้านหลังเคลื่อนตัวปิดทางออกดังครืดเท้าของข้าสะงักเล็กน้อยก่อนจะรีบเดินตามเขาไปติดๆบันไดยาวทอดตัวสู่เบื้องล่างเดินลงมาได้สักพักหนึ่งจนกระทั่งถึงขั้นสุดท้ายเบื้องหน หาก็เป็นทางเดินหินคดเคี้ยวข้าเดินพลางคิดว่าทางลับเส้นนี้ยาวนักทั้งยังสร้างไว้อย่างลึกลับไม่รู้ว่าต้องใช้คนมากน้อยเพียงใดมาขุดเกรงว่าคงมีมาก่อนที่พระบิดาจะทรงขึ้นครองราชย์อีกกระมังเดินเลี้ยวสองสามหนเส้นทางใต้ดินก็เปลี่ยนเป็นกว้างขวางกว่าเดิมปลายทางมีผนังหินเจ้าของร้านยื่นมือไปหมุนเชิงเทียนหน้าประตูหินผนังเคลื่อนออกช้าๆเผยให้เห็นเป็นช่องในผนังรอจนกระทั่งประตูหินเปิดกว้างออก โลกอีกโลกจึงปรากฏต่อสายตาองค์กรลับใต้ดินแห่งนี้ยิ่งใหญ่กว่าที่ข้าคิดไว้มีทั้งองครักษ์เงากำลังฝึกวิทยายุทธมีทั้งคนนั่งจดบันทึกอยู่ที่โต๊ะมีทั้งคนกำลังตีเหล็กหลอมอาวุธตลอดทางที่เดินมาพวกเขาไม่มีใครหยุดงานในมือเพราะการมาถึงของเรา แต่ ดูจากสายตาของพวกเขาก็รู้ได้ถึงสถานะที่ไม่ธรรมดาของเจ้าของร้านจนกระทั่งเข้ามาในห้องหินสี่เหลี่ยมแห่งหนึ่งเจ้าของร้านจึงค้อมกายคารวะข้าถวายบังคมองค์หญิงข้าเอ่ยเสียงเรียบเจ้าก็คือเถายวนหัวหน้าหน่วยหมิงเจี้ยน พะยะค่ะ ข้าอาศัยแสงเทียนมองประเมินเถายวนอย่างละเอียดจำได้ว่าวันนั้นที่พระบิดาส่งมอบป้ายคำสั่งหน่วยหมิงเจี้ยนให้ข้าได้เคยตรัสว่าหน่วยหมิงเจี้ยนรับบัญชาหวงตี้แม้เจ้าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินนอแต่มิใช่นายที่แท้จริงของหน่วยหมิงเจี้ยนแต่หากเจ้าถือป้ายคำสั่งที่เราเป็นผู้มอบให้นี้พวกเขาย่อมต้องกริ่งเกรงอยู่หลายส่วนหากได้รับการยอมรับจากเถายวนผู้เป็นหัวหน้าหน่วยหมิงเจี้ยนก็จะยิ่งดี หัวหน้าเถาไม่ต้องมากพิธีข้านั่งลงแล้วกล่าวว่าข่าวกรองของหน่วยหมิงเจี้ยนว่องไวคาดว่าเจ้าคงรู้เรื่องที่เรือหลวงส่งเสบียงถูกไฟไหม้แล้วกระมังพะยะค่ะองค์หญิงทรงประสงค์ให้หน่วยหมิงเจี้ยนสืบหาตัวผู้บงการเรื่องนี้หรือ ข้าพยักหน้ารับน้อย ฮ่าฮ่า เถายวนกล่าวอย่างนบนอบหน่วยหมิงเจี้ยนจะทำสุดความสามารถทำสุดความสามารถถ้อยคำคลุมเครือเช่นนี้ไม่รู้ว่าเขาคิดจะมาไม้ไหนข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวว่าบังเอิญที่วันนั้นเรือทัศนาจรของกัวจื่อเจียนซึ่งล่องไปยังท่าซีผีก็จมลงเช่นกันหัวหน้าเถารู้สาเหตุของเรื่องนี้หรือไม่ เถายวนส่งสายตาเป็นคำถามมาให้ข้า เป็นกงอยู่บนเรือทัศนาจรลำนั้นคาดไม่ถึงว่าจู่ๆเรือทัศนาจรซึ่งกำลังล่องไปตามแม่น้ำจะมีมือสังหารโผล่ออกมาหมายปลิดชีวิตข้าต่อสู้กันอยู่พักหนึ่งพวกนั้นรู้ว่าสู้ไม่ได้จึงเจาะเรือเป็นรูเคราะห์ดีที่ข้าดวงแข็งหาไม่แล้วเวลานี้คงไม่ได้มานั่งอยู่ที่นี่ เถาหยวนได้ยินดังนั้นก็หน้าเปลี่ยนสีองค์หญิงทรงเป็นคนดีสวรรค์ย่อมคุ้มครองไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดที่กล้าบังอาจคิดปลงพระชนพระองค์ ข้าเองก็ไม่รู้เช่นกันข้าจัดชายแขนเสื้อด้วยท่าทีไม่อนาทรร้อนใจพลางเอ่ยกับเถาหยวนอันที่จริงเรื่องเหล่านี้จะมอบให้กรมยุติธรรมเป็นผู้สืบหาก็ย่อมได้เกรงก็แต่จะคว้าน้ำเหลวถึงเวลานั้นผู้บงการตัวจริงคงหนีไปไกลแล้วพระบิดาเคยรับสั่งว่าในยามจำเป็นสามารถเรียกใช้กำลังของหน่วยหมิงเจี้ยนได้หัวหน้าเถาคิดว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องรบกวนพวกเจ้าหรือไม่ เมื่อยกพระบิดามาอ้างเถาหยวนย่อมไม่กล้าปฏิเสธเขาลุกขึ้นกุมมือคารวะทุกอย่างตามแต่พระประสงค์ขององค์หญิง ไม่ขอปิดบังอันที่จริงเป็นกงได้ปลอมเป็นชายอยู่บนเรือทัศนาจรลำนั้นข้าเอ่ยพร้อมรอยยิ้มเมื่อดูตามรูปการผู้ที่ส่งมือสังหารไปย่อมเป็นหนอนบ่อนไส้ของกัวจือเจียนและคนที่สามารถเอาหูตาของตนไปอยู่ในกัวจือเจียนได้เกรงว่าคนผู้นี้คงต้องมีตำแหน่งในราชสำนัก เถาหยวนเดินใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งแม้ว่าข้อสันนิษฐานขององค์หญิงจะช่วยลดขอบเขตให้แคบลงแต่หากให้ทูลอย่างไม่บังควรคนในราชสำนักล้วนด้วยพวกน่าสงสัยทั้งสิ้นแม้แต่ดังหวังก็มิใช่ข้อยกเว้น มิผิดทว่าเกือบทุกคนบนเรือทัศนาจรลำนั้นถูกสังหารในที่เกิดเหตุแล้วหรือพูดอีกอย่างคือหากข้าไม่พูดก็ไม่มีผู้ใดรู้ว่าข้าถูกลอบสังหารถ้าเช่นนั้นข้าก็จะทำเป็นว่าวันนั้นตนเองจมน้ำไปจริงๆพูดเช่นนี้หัวหน้าเถาเข้าใจหรือไม่ เถาหยวนขมวดคิ้วมุ่นความหมายขององค์หญิงคือแซงทำให้คนบงการเข้าใจผิดว่ามือสังหารทำงานสำเร็จแล้วคอยจับตาความเคลื่อนไหวของคนในราชสำนักหรือพะยะค่ะ ข้ายิ้มน้อยๆยามนี้ขุนนางในราชสำนักล้วนรู้ว่าข้าเริ่มมอบอำนาจให้องค์ไท่จื่อแล้วต่อให้ข้าไม่ออกว่าราชกิจยามเช้าไม่เข้าร่วมปรึกษากิจบ้านเมืองก็ไม่มีผู้ใดสงสัยในเมื่อก้าวแรกที่คนบงการลงมือคือกำจัดข้าก้าวที่สองย่อมมี ความเป็นไปได้มากว่าจะสร้างเรื่องลำบากพระทัยให้องค์ไท่จื่อแต่แล้วกลับกลายเป็นว่าคนทั้งราชสำนักล้วนไม่มีผู้ใดรู้ว่าเกิดเหตุร้ายกับองค์หญิงผู้ตรวจการแผ่นดินแน่นอนว่าย่อมไม่กล้าบุ่มบ่ามดำเนินการตามแผนขั้นที่สองหากข้าเป็นเขาจะยกเหตุบางอย่างทำให้ทุกคนค้นพบว่าองค์หญิงหายตัวไปอาจมิได้ออกหน้าด้วยตนเองแต่ไม่ว่าอย่างไรย่อมต้องเผยพิรุธบ้างไม่มากก็น้อย เถาหยวนได้ยินเช่นนี้ก็คลี่ยิ้มแผนการขององค์หญิงช่างลึกล้ำดำริการไกลถ้าเช่นนั้นข้าน้อยจะรีบจัดการหาสตรีที่มีรูปโฉมคล้ายองค์หญิงให้แต่งกายเป็นบุรุษลอยเป็นศพอยู่ในน้ำจากนั้นจะบันทึกความเคลื่อนไหวของทุกคนที่มาประชุมช่วงเช้าไม่ว่าพบสิ่งผิดสังเกตอันใดหรือไม่ก็จะทูลรายงานให้องค์หญิงทรงทราบทั้งหมด ข้าคาดการไว้ไม่ผิดมีขุนนางในราชสำนักเป็นคนของหน่วยหมิงเจี้ยนจริงๆหาไม่แล้วต้องปิดตัวเองอยู่ในโลกใต้ดินทั้งวันเช่นนี้จะรับรู้เรื่องราวภายนอกได้อย่างไร เช่นนั้นก็ต้องขอบคุณหัวหน้าเถาหลวงหน้ายังมีอีกเรื่องเป็นกงเกรงว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอีกจึงต้องการตัวองครักษ์เงาสักหน่อยองครักษ์เงาในจวนเป็นกงไม่อาจวางใจได้หากได้คนของหน่วยหมิงเจี้ยนก็นับว่าดียิ่งแล้ว เถายวนเอ่ยถ้อยคำที่แฝงในอีกครั้งทุกอย่างตามแต่พระประสงค์ขององค์หญิง หลังออกมาจากโรงน้ำชาเย่ลู่ข้าพลันรู้สึกปลอดโปร่งอย่างไรเสียอากาศใต้ดินก็ไม่ถ่ายเทมากนักทั้งยังต้องกังวลเรื่องที่อาจเกิดแผ่นดินไหวฉับพลันอะไรเทือกนี้อยู่ตลอดเวลาดังนั้นพอเสร็จธุระข้าก็หวังจะรีบออกมาโดยเร็ว ตอนเข้าไปมีข้าคนเดียวทว่าตอนออกมาข้างกายมีคนเพิ่มมาอีกสองคนองครักษ์เงาที่เถายวนจัดหามาให้ข้าชายนามว่าอาจัวหญิงนามว่าอาโยอายุประมาณยี่สิบต้นๆเชี่ยวชาญวิชายุทธหลากรูปแบบทั้งวิชาแปลงโฉมวิชาพรางตัววิชานินจายามปกติพวกเขาแทบจะหายหน้าหายตาแต่เมื่อพบเจออันตรายจะเผยกายออกมาแน่นอนว่าหากข้ารู้สึกเบื่อหน่ายอยากหาคนคุยด้วย ก็สามารถเรียกพวกเขาออกมาคุยเป็นเพื่อนได้ที่ต้องการอาโยมาเพิ่มเพราะข้าต้องการคนคุ้มกันไม่ห่างกายอย่างเช่น ยามที่ข้าอาบน้ำหรือคุยเรื่องลับอะไรกับใครนางก็จะอยู่ข้างกายข้าตลอดเวลาส่วนอาจั่วให้เฝ้าอยู่ข้างนอกเพื่อคอยสังเกตการรอบด้านคนหนึ่งโจมตีคนหนึ่งอารักขาพอร่วมมือกันจึงนับว่าค่อนข้างไร้ที่ติแสงจันทร์สุขสกาวเดิมข้าคิดจะกลับไปพักผ่อนที่จวนองค์หญิงแต่กลับนึกอยากรู้สถานการณ์ที่ท่าเรือซีผีขึ้นมาใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งจึงจ้างรถม้าให้มุ่งหน้าไปยังที่นั่น เป็นดังคาดเพราะเรื่องนี้เป็นคดีใหญ่ถนนที่เดิมจุดไฟสว่างไสวกลับเงียบสงัดไร้ผู้คนท่าเรือถูกทหารล้อมไว้อย่างแน่นหนาเพียงแต่ยามนี้ดึกสงัดแล้วพวกทหารที่รับผิดชอบงมหาศพในน้ำจึงเริ่มทยอยจากไปพรุ่งนี้จึงจะกลับมาทำหน้าที่อีกครั้ง ข้าลงจากรถมาเดินเลียบฝั่งในใจขบคิดถึงแผนการขั้นต่อไปแล้วก็พบว่าบนผิวน้ำห่างออกไปไม่ไกลมีเรือเล็กล่องช้าๆบนเรือมีคนจุดโคมไฟได้ยินเสียงตะโกนดังโหวกเวกแต่ไม่รู้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันข้าจึงเดินเข้าไปถามชาวประมงที่อยู่ริมฝั่งเขากล่าวว่าคนพวกนี้เหมือนจะเป็นศิษย์ของกัวจือเจียนวันนี้มีเรือทัศนาจอมน้ำในนั้นมีสหายของพวกเขาคนหนึ่งเหมือนจะชื่อไปวิจิงทั้งยังให้เงินพวกเราช่วยกันตามหาเป็นวันๆเฮ้อจมไปนานขนาดนี้ถ้าจะเจอคงเจอนานแล้ว นั่นคือพวกลู่หลี่ตู้ซู ข้ามองไปยังจุดแสงไฟเล็กๆบนแม่น้ำกระบอกตาพลันแสบร้อนคืนนี้ลมพัดเย็นเยียบไม่รู้พวกเขาจะตามหาอีกนานเพียงใดอันที่จริงนอกจากลู่หลิงจวินแล้วข้าไม่ได้สนิทสนมกับคนอื่นเท่าใดนักเพียงแค่เคยร่ำสุราด้วยกันคราหนึ่งเคยพูดคุยกันไม่กี่ครั้งแต่พวกเขากลับจริงใจต่อข้าถึงเพียงนี้แล้วข้าจะคลางแคลงในตัวพวกเขาได้อย่างไรหมุนตัวกลับมาก็พบว่ามีคนผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างรั้วหินกำลังมองมาที่ข้าแขนของเขาพันผ้าคล้องไว้ที่คอสีหน้านิ่งสงบดังที่เคยข้าพลันคิดขึ้นว่าหากวันนั้นล่วงรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะยังดึงดันแทง ลูกธนูไปที่หลังมือของเนี่ยหรานแล้วปล่อยให้ตนเองถูกกระแสน้ำพัดพาไปหรือไม่ทั้งที่เมื่อครึ่งปีก่อนยังคะนึงหาและแค้นเคืองอารมณ์อันเข้มข้นรุนแรงครั้งนั้นคล้ายเป็นเรื่องที่ห่างไกลแสนไกลราวกับว่าเหอเพิ่งผู้มีอารมณ์อ่อนไหวไม่ว่าเรื่องใดล้วนเป็นกังวลไปหมดคนนั้นได้ค่อยๆจากข้าไปไกลแล้วเช่นกันตอนที่เนี่ยหรานเดินมาหยุดอยู่เบื้องหน้าลมเย็นระลอกหนึ่งพัดผ่านปลายจมูกข้าข้าเป็นฝ่ายเอ่ยปากถามก่อนมือของเจ้าไม่พิการใช่หรือไม่ เนี่ยหรานไม่ขำกับคำพูดข้าเขาเพียงพยักหน้ารับด้วยสีหน้าเรียบเฉยเจ้าเล่า ข้าเอ่ยพร้อมรอยยิ้มไม่บุบสลาย เนี่ยหรานพยักหน้ารับอีกครั้งแล้วไม่เอ่ยอะไรอีกเขาอยู่ที่นี่น่าจะเพราะมาดูแลพวกลู่หลิงจวินข้าเองก็ไม่รู้ว่าควรจะหาเรื่องใดมาคุยกับเขาจึงเอ่ยเพียงว่าถ้าเช่นนั้นข้าขอตัวก่อนวันหน้าค่อยพบกัน องค์หญิงเนียงหรานเอ่ยด้วนซ้ำเนียมสั่งเหนียงเรียบเรื่อยครั้งหน้าที่พบกันควรเรียกเจ้าเช่นนี้ใช่หรือไม่ ข้าอึ้งไปครู่หนึ่งสุดท้ายเขาก็รู้ตัวตนของข้าหากมิได้อยู่ในท้องพระโรง คุยกันเป็นการส่วนตัวจะเรียกอย่างไรก็ได้ข้าไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องพวกนี้กล่าวจบข้าก็หมุนพายเดินไปยังจุดที่จอดรถมาเนี่ยหรานสาวเท้ามาขวางหน้าข้าไว้เจ้ารู้หรือไม่ว่าสถานการณ์ของตัวเจ้าอันตรายเพียงใด ก็แค่ลอบสังหารมิใช่หรือไม่เห็นต้องเป็นกระต่ายตื่นตูม เนี่ยหรานกล่าวเสียงเย็นเจ้าใช้ชีวิตของตนเองมาเป็นตัวแทนองค์หญิงคิดว่าคุ้มค่าแล้วหรือ ตัวแทนตัวแทนอะไร ข้าตะลึงงันเจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรองค์หญิงเชียงอี้ทรงประสบเคราะห์ร้ายตั้งแต่เมื่อสองปีก่อนในวันเกิดของราชบุตรเขยเจ้าจะเป็นองค์หญิงไปได้อย่างไร ข้าคิดตามอยู่นานจึงเพิ่งเข้าใจความหมายของเขาดูที่เขาคงไม่รู้ว่าพอข้ารอดตายมาได้ก็ใช้ตัวตนของเหอเพิ่งมาอีกปีกว่าแต่เขารู้ได้อย่างไรว่าองค์หญิงเซียงอีประสบเคราะห์ร้ายหรือว่าเขาเป็นไปไม่ได้หากคำนวณเวลาดูยามนั้นเขาคือชวิฟังที่สูญเสียความทรงจำไปแล้วย่อมไม่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถ้าเช่นนั้นเขาก็ต้องรู้เรื่องที่ไทจือหาคนมาปลอมตัวเป็นข้าจึงเข้าใจผิดว่าข้าคือตัวปลอมเกรงก็แต่เรื่องนี้อาจซับซ้อนกว่าที่ข้าคิดข้าเป็นใครชีวิตมีอันตรายหรือไม่คุ้มค่าหรือไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยเนี่ยหรานหลุดปากใหญ่จึงไม่เกี่ยวกับข้า ข้าตะลึงถ้อยคำนี้ของเขาหมายความว่าอย่างไรเนี่ยหรานหัวเราะเสียงเย็นไม่หยุดข้าไม่รู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรกันแน่เขาคิดไม่ตกอยู่ครู่ใหญ่ก็พบว่าตนเองยังไม่อาจอธิบายให้ข้าเข้าใจได้ในยามนี้จึงรั้งแขนข้าไว้แล้วเอ่ยว่าเอาเป็นว่าหากเจ้าไม่เบื่อที่ตนเองจะมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานก็อย่าได้กลับไปเป็นตัวแทนขององค์หญิงอีกข้าพยายามสลัดแขนให้หลุดเรื่องของข้าเจ้าไม่ต้องมายุ่ง เนี่ยหรานกระชับมือแน่นยิ่งขึ้นเขาปักใจแล้วว่าข้าคือตัวปลอมเจ้าจะต้องเสี่ยงเช่นนี้ไปทำไมหากถูกใครบีบบังคับข้าก็สามารถปกป้องเจ้าได้ ข้าไม่รู้จริงๆว่าจะอธิบายให้เขาเข้าใจได้อย่างไรขณะที่กำลังกังวลว่าอาจัวอาโยจะพุ่งเข้ามาชักดาบจู่โจมอีกฝ่ายพลันมีมือหนึ่งยื่นมาขวางระหว่างเรานิ้วมือเรียวยาวทั้งห้ากุมข้อมือข้า ส่วนมืออีกข้างก็วางบนไหล่ของเนี่ยหรานคนผู้นั้นกล่าวอย่างไม่อินังขังขอบนางยินยอมพร้อมใจที่จะเป็นองค์หญิงอ้อไม่สิต้องบอกว่าองค์หญิงตัวปลอมและแน่นอนว่านางมิได้ถูกผู้ใดบีบบังคับแต่เป็นเพราะสาเหตุอื่น เหตุใดเจ้านี่จะต้องโผล่มาปรากฏตัวตรงหน้าข้าอย่างลึกลับเสียทุกครั้งซึ่งหลางเชิงสบตาข้านิ่งก่อนจะหันไปมองเนี่ยหรานด้วยท่าทียั่วโทสะนิด ฮ่าฮ่า เพราะว่านางหลงรักข้าผู้เป็นราชบุตรเขยรักอย่างลึกซึ้งจนถอนตัวไม่ขึ้น